สวัสดีค่ะพี่น้อง สุขุทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว กินข้าวกับยายทิพย์สบายสบายสไตล์ยายทิพย์นะคะ มื้อนี้ยายกันสิพามากินหลายอย่างหลายอัน บ่ได้เฮ็ดพี่น้องกินอย่างเดียวมื้อนี้ กินอย่างเดียวมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวเมนู <coughs> นี่ผัดกะหล่ำใส่หมูค่ะพี่น้องจ๋า ผัดกะหล่ำใส่หมูค่ะเมนูหลานสาวอันนี้บ่ใส่พริก ผัดแบบจืดๆผัดน้ำมันหอย อันนี้เผ็ดค่ะ กะเพราหมูพี่น้องใส่หัวหอมใหญ่น้ำลูกไส้มักอันนี้ก็ สามชั้นอบนะคะ พี่น้องแต่แซ่บบ่พี่น้องว่าอันนี้ก็เมนูหลานสาวอันนี้ ไข่ตุ๋นพี่น้อง นี่เมนูคุณย่านี่ พี่น้องจ๋า เมนูคุณย่าเด้อนี่ ตำบักหุ่งสตอคือเก่าตายโบเรื่องคือเก่าพี่น้อง <coughs> นี่ก็ผักค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็แก้เผ็ดพี่น้อง ผลไม้จ้า แก้วมังกรกับแอปเปิ้ล มากินกันเลย กินข้าวเด้อมื้อนี่ข้าวสวยมื้อนี่ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆด้วยนะจ๊ะ ให้กำลังใจยายแน่ยายเป็นน้องใหม่เด้อ มาพี่น้องกินข้าวกับยายมาเนี่ย แซ่บๆเลยพี่น้องตำบักหุ่งแบบเผ็ดตายบ่เรื่องคือเก่า นี่ก็สามชั้นอันเนี้ย สามชั้นอบร้อนๆเลยเห็นไหม พี่น้อง กับข้าวเมนูหลายอย่างหมดเนี่ย ผัดกะเพรา ผัดคะน้าโอ้ไม่ใช่ผัดกะหล่ำหมู น้ำมันหอย แล้วก็ ไข่ตุ๋นอันนี้ของหลานสาวพี่น้องเพิ่นมากเดี๋ยวเพิ่นก็มากินให้ยายกินก่อนมาสั่นคุณยายกินก่อนนะเดี๋ยวหนูค่อยมาออกมากินว่าอย่างนี้ อันนี้ก็ผักนะจ๊ะผลไม้เหมือนเดิมค่ะมาพี่น้องมากินน้ำยายแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้มา บ่เฮ็ดมื้อนี้กินอย่างเดียวมื้อนี้ กินข้าวแท้ๆเลยมื้อนี้ เป็นนางเอกก่อนกินข้าวสวย กินข้าวสวยนะจ๊ะ นี่ก็พ่อก่อน น้ำมาเราเลี้ยงก็มีอยู่มีแก้วเดียวมื้อนี้ บ่มีหลายพ่อกินข้าวแซ่บ สิกินข้าวก็สิกินได้บ่ภูเขานี่ก็ได้พี่น้อง มา อันนี้ของมักเมนูเจ้าของกันเนี่ย พี่น้องจ๋า สตอ จ้ะ เพชรตายบ่เรื่อง อันนี้ยายผัดบ่ใส่พริกเด้พี่น้องใส่หมูใส่น้ำมันหอย ผักกะหล่ำแซ่บแซ่บ แต่ว่า กะเพรานี่เผ็ดอยู่นี่เผ็ดแท้นี่ เผ็ด บ่ต้องใส่แบบบ่ต้องกินแบบพริกน้ำปลาบ่ต้องเลยแซ่บเลย ไข่ตุ๋นนี่เพิ่นมักหลายหลานสาวอ่ะ กินไข่ตุ๋นคุณย่าไข่ตุ๋นให้หน่อยทำไข่ตุ๋นให้หน่อยเห็นปะ อยากเลยเฮ็ดให้ <coughs> โอ๊ย ไหนคือเก่าดอก ยามไหนมันสอกมากิน ซี่มึงก่อน ค่อยมักดอกอาหารไทยๆนี่ บ่ค่อยแก็บปานใด อันเป็นป่นเป็นซุปเป็นแจ่วจั่งซี้มักอยู่ แซ่บอีหลีพี่น้อง ก็จะกินข้าวแท้มื้อนี่ แม่นบ่ล่ะ เขาบ่ต้องหั่นดอกพี่น้องยายโอบ่ต้องหั่นเลยกรอบดี กรอบกรอบพี่น้อง แซ่บ นิ่มนิ่ม กรอบนอกนุ่มในเลย เข้ากันเลยกับตำบักหุ่ง กินหยังแซ่บกินหยังแซ่บเนาะ บ่อ้วนจังได๋คนแม่นบ่พี่น้อง อากาศงามงาม ขาดบ่ได้ก็แม่นตำบักหุ่งเนี่ยแหละพี่น้อง ตำสู้ข้าก็โลดกินหยังก็ได้ ทำไมกินตำบักหุ่งมาแล้วตัวพี่น้อง มันมีตำบักหุ่งแล้วแล้วโลดกับข้าวเนี่ย ขาดตำบักหุ่งแล้วแปลว่าบ่ได้กินข้าวโลด แซ่บหลาย มีดจะใส่ ไปว่างมีดไว้ใส่ผู้เห็นเลยกินแก้เผ็ดได้เหมือนพี่น้อง อ๋อ นำเราเลี้ยงกันหน่อยก็ได้พี่น้อง กินข้าวแซ่บพ่อกินข้าวแซ่บนะพี่น้องเนาะ เป็นอีลำย่องเลยเนาะพี่น้อง <laughs> อีลำย่องอีลำย่องพ่อกินข้าวแซ่บนี่น้อยๆแก้เมื่อยพี่น้องเอ้ย ผัดกะเพราแซ่บๆพี่น้อง เผ็ด บ่ต้องกินพริกน้ำปลาบ่ต้องยากเลยเผ็ดพอดีเนื้อข้าวสวย สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวซี่เหมือนไข่ตุ๋นเพิ่นก่อน ไข่ตุ๋น แซ่บหอมพริกไทย ยายเหยาะพริกใส่ลงไป เวลาคุณยายจะใส่เยอะนะกลัวเผ็ดมันอยู่ป.6 ก็ย่านเผ็ดพี่น้องเอ้ยหลานสาวก็ได้บอกว่าหัดกินจักหน่อยแน่บอกพริกกันเท่าละหน่วยสองหน่วย เพิ่นก็เขาย่านจะเฮาใส่พริก มื้อนี้อยู่กันสองคนพี่น้องได้ยากับหลานอยู่เฮือน อยู่ก็กินข้าวคนละเทื่อบ่กินนำกันบอกให้มากินน้ำก็บ่มา วันเสาร์ก็ไปโรงเรียน แต่วันศุกร์บ่ได้ไป ไปโรงเรียนนั่นไปโอโนตโอเน็ตอิหยังเพิ่นนั่นล่ะ ครูให้ไป หลายอาทิตย์แล้วไปทุกวันเสาร์ระยะนี้ว่าเรียนชดเชยที่ปิดโควิดเบิ่งหนึ่งหั่นล่ะพี่น้อง ชดเชยวันเสาร์ ไปรวดแต่ว่าจะไปเล่น ค่าเทอมก็แพงหลายพี่น้องเอ้ยค่าเทอมหลานสาวแพงหลายป.5 ป.6 แพง เขาโรงเรียนเก่าอยู่ตลอด เรียนเอกชนป.1 ถึงป.6 น่ะเอกชนเทอมละหมื่นกว่าหมื่นกว่าพี่น้อง นี่ผู้เดียวก็ซ้ำสองคนสามคนเนาะพี่น้องเนาะรายจ่ายโอ้ยไม่ต้องห่วง รายจ่ายหลายอีหลี ไหนสิค่านั่นค่านี่ สู้ไปพี่น้องเอ้ยยายก็ได้ สู้เพื่อเขาอ่ะล่ะ เมื่อยก็บ่กล้าว่าเมื่อยต่อหน้าเขาอยู่ผู้เดียวก็ว่าเมื่อยอยู่ ต่อหน้าเขาก็ บ่กล้าว่าเมื่อยดอก เวลาก็กระชั้นชิดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เวลาชีวิตกระชั้นชิดแล้ว เวลาบ่ค่อยถ่าพี่น้องมอแล้ว เลข5เลข6แล้วเนาะสิเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดเนาะ เกินนี้ไปก็เฮ็ดบ่ได้ละง่อมแล้ว สั่งบ่ได้อิหยังบ่ได้แล้ว ฟ้าวเคลียร์ฟ้าวหยังไว้ให้เขา ความตายแขนข้อทุกบาทยางพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากดอก ยันแต่เฮ็ดอิหยังบ่สำเร็จยันตายนี่จากก่อน สำเร็จแล้วตายตาลับตายก็บ่ว่าบ่ย้านจังเม็ดความตาย แต่ว่าการเวลานี่ก็ชั้นชิดแล้วมอแล้วจะว่าถอเรื่องความตายมันโศกเศร้าเนาะกินมันจะแซ่บเป็นบ้าพี่น้องมาเดี๋ยว ดำก่อน บ่ต้องไปโศกเศร้ามันดอกเนาะพี่น้องจ๋า โศกเศร้ามันนี่ยัง ความตายแขนข้อทุกบาทยาง คันมันสิตายจังได๋มันก็ตายดอกแต่ว่าก็บ่อยากตายปานใดดอก <laughs> พี่น้องห่วงเขาห่วงห่วงห่วงหลายดิ ในชีวิตมีแต่อันนี้ล่ะ ตัวลูกกับหลาน ห่วงหลานสาวห่วงแห้ง ห่วงอนาคตเขา ยายมีชีวิตอยู่กับฟางเฮ็ดฟางหยังไว้ท่า ว่าตายแล้วก็แล้วไปดอกตายแล้วก็ตัวไผตัวมันงานนี่ ตายแล้วก็แล้วแต่ละมันเนาะพี่น้องเฮ็ดจังไหนแล้วเฮาตายแล้วแม่นบ่ ตายแล้วเอิ้นมากก็บ่ได้คุณย่ามาทำอันนี้ให้หน่อยมาทำอันนั้นให้หน่อยไม่ได้เด้เนาะ มีหยังถึงเฮ็ดเองนะเธอ ตายแล้ว แซ่บต้องจมต้องแซ่บ เอาคือเก่ากินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยยายก็ได้ ซ้ำนี่ละอิ่มละ พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ยายเด้อกดกระดิ่งปิ้งๆด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ